อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนนะคะว่า อิกดาซิลของเรานะ ตอนนี้ประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ผมธนัทนะครับ ซี อี โอ บริษัท อิ๊กดราซิล กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะครับ ก็ อ่า ต้องขอบคุณรายการที่เชิญมา เอ่อ เริ่มต้นเท้าความก็คือว่าบริษัทเราเนี่ยนะครับ เป็นบริษัทที่ทำทางด้าน digital content digital content ของเราเนี่ยก็คือการทำภาพเคลื่อนไหวที่สวยงาม
อืม
นะครับ โดยเราเริ่มจาก โดยเริ่มแรกเนี่ยเราเริ่มจาก เอ่อ การรับ service จาก อ่า เขาเรียกว่าทางด้าน วี เอฟ เอ็กซ์
ค่ะ
อ่า วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นผลงานทางด้านโฆษณานะครับ แล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆ เริ่มแรกเรา เราเริ่มจากไทยเนี่ยแหละ แต่ต่อมาเนี่ยงานของเราเนี่ยมีชื่อเสียงกวาดรางวัล
ค่ะ อืม
เรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ยิ่งได้ อ่า งานเข้ามาในฝั่งต่างประเทศจากการโรดโชว์ขึ้นมา อันนี้ยังพอได้ยินไหมครับ เผอิญมี มีติดอะไรไหมฮะ ฮัลโหล
อ๋อได้ยินค่ะได้ยิน
อ๋อได้ยินค่ะชัดเลยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับผม โอเค ก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีเราเริ่มมีการขยายในส่วนของ แอนิเมชัน
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็น service แอนิเมชันเนี่ยก็เป็นส่วนของงานการ์ตูน ซึ่งเรามองเห็นแล้วว่างานการ์ตูนเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่เขาเรียกว่ามันต่อยอดในธุรกิจของเรา ซึ่งทางด้าน digital content เนี่ยแหละ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วงานการ์ตูนเนี่ยโดยส่วนมากก็จะเป็นเขาเรียกว่า อ่า ต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจ เพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมันเขาเรียกว่าทุกชาติทุกภาษาเนี่ยมันเข้าใจกันได้ด้วยตัวการ์ตูนนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า พอเราเริ่มมีความแข็งแรงทางด้าน
อืม
service แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มองถึงว่า เอ๊ะ เราจะต่อยอดอะไร เราก็มองเห็นว่า เอ๊ะ มันก็มีงานเกมอยู่นี่นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ โดยงานเกม งานเกมเนี่ยเราก็เริ่มจากรับจ้างผลิตเหมือนกัน อ่า พอเรา พอเราเข้าใจวิธีการทำนะครับ วิธีการโปรโมท วิธีการใดๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็เริ่มที่จะมีการทำ ไอ พี ของตัวเอง โดย ไอ พี ของตัวเองเนี่ยก็ อ่า เกมแรกที่เราเปิดตัวมาก็เป็น Home Sweet Home ซึ่งเป็นเกมผี ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทั่วโลกนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
จากนั้นเราก็เริ่มต่อยอดแล้วว่า เอ๊ะ แล้วเกมเนี่ยมันมีส่วนไหนที่เราทำอะไรได้อีก ซึ่งเกมจริงๆ ถ้าเรามองเนี่ย มันคือเทคโนโลยีที่เอามาใช้กันในเรื่องของภาพที่มันจะเรียลไทม์ เวลาในสมัยก่อนเนี่ยเรามีการเล่นเกมใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า ภาพมันอาจจะไม่ค่อยสวยมาก แล้วก็อาจจะกระตุกบ้าง หรือเป็นพิกเซล พิกเซลนะครับ
อืม
วันนี้เทคโนโลยีในการเรียลไทม์เนี่ย เราจะเห็นได้แล้วว่า ถ้า ถ้าพี่ๆ อ่า เห็นว่ารายการข่าวเนี่ย พอพูดถึงเครื่องบิน เครื่องบินลงมาจอดแล้ว เนี่ย
ค่ะ
อืม
พวกนี้เทคโนโลยีใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
จน จนวันนี้เป็นเรื่องของการถ่ายทำ Star Wars ต่างประเทศ ที่เขาถ่ายหนังด้วยจอ แอล อี ดี อันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันมาจริง
อืม
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่า
ค่ะ
เรา build จน service ของเราเนี่ยเริ่มแข็งแรง
ค่ะ
พอแข็งแรงเนี่ยภาพก็จะเห็นว่าเราก็เริ่มมีการต่อยอดทำ Product ของเราเอง
ค่ะค่ะ
นะครับ จากการต่อยอดทำ Product ของเราเอง เราก็ณวันนี้เราก็เริ่มที่จะคุยกับทางลูกค้าที่เป็น partner ของเรามาหลายปีเนี้ย ว่าเรา เราเข้าตลาดมาแล้ว เรามีเงิน ไอ พี โอ เราสามารถลงทุนร่วมกับเขาได้
อืม
นะครับ พอลงทุนร่วมกับเขาได้เนี่ย เขาก็ดีเลยจากที่เขาเคยเรียกว่าผลิตสักปีหนึ่ง สองสามตัว ผลิตได้เป็น สี่ห้า ตัว ก็เปิดโอกาสในการหารายได้เพิ่มมากขึ้น ในขณะที่เราก็ได้ศึกษาช่องทางการจัดจำหน่ายเขา
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาในเรื่องของ partner ต่างๆ ที่มันต่อยอด network ขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้ก็ถ้ามองจริงๆก็เราก็จะเกิดรายได้ในรูปแบบใหม่ๆเข้าตัวบริษัทเหมือนกันครับผมครับ
อื มค่ะโอเคเอ่อทีนี้ถ้าแบ่งสัดส่วนรายได้นะคะของเราตอนนี้เนี่ยเอ่อมีกี่กลุ่มคิดเป็นสัดส่วนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ สัดส่วนรายได้เนี่ยตอนนี้ก็ถ้าพูดง่ายๆเลยคือแบ่งเป็นถ้าในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยนะครับสัดส่วนรายได้ตอนนี้ก็
ค่ะ
mix กันอยู่นะครับประมาณ ห้าสิบห้าสิบ แต่ในอนาคตแต่ในอนาคตเนี่ยก็
อืม
เรามองว่าในสัดส่วนของต่างประเทศมันจะมากขึ้นอยู่แล้วเป็นปกตินะครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเป็นรายได้ในตามเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
ตาม unit นะครับที่เรามีอยู่ก็คือ Visual Effects Animation และเกมเนี่ยตอนนี้รายได้มันก็ตกอยู่ผมว่า mix กันอยู่นะครับเท่าๆกัน
อืม
ครับผม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคได้ค่ะทีนี้ช่วงที่เหลือเหลืออีกแค่สามเดือนสุดท้ายค่ะอยากให้ผู้บริหารฉายภาพหน่อยเรา
ครับ ครับครับ
ค่ะ
มองยังไงบ้างคะแล้วก็จะไปรุกเอ่อกลุ่มไหนยังไงบ้าง
โอเคต้อง ขอบคุณครับคือ
<chuckles>
ต้องบอกว่าพอหลังโควิดเนี่ยนะครับก็ มีการเปิดประเทศพอเปิดประเทศเนี่ยนะครับใน กลุ่มลูกค้าของเราละกันตอนนี้ผมแบ่งเป็นกลุ่มก่อน
ค่ะ
อืมค่ะ
กลุ่มทางด้านฝั่งฝั่งเอเชียเนี่ยก็จะมีจีน นะครับกลุ่มทางด้านฝั่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าตะวันตกละกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นฝั่งอเมริกาฝั่ง
อืม
ค่ะ
อเมริกาก็จะมีพวกแคนาดานอร์ทอเมริกาก็ว่าไปนะ
ค่ะ
อืม
ครับ ในฝั่งเอเชียเนี่ยมีจีนมีเกาหลีมีญี่ปุ่นที่เป็นฐานลูกค้าเรา วันนี้ จีนเนี่ยเขาเคย เราเรียกว่า ตัวของเขาเองเนี่ย เคยมีหนังเป็นแอนิเมชันเป็นเขาเรียกว่าต้องบอกว่าธุรกิจเขาบูมมากในก่อนโควิดนะครับแล้วตอนโควิดเนี่ยก็เข้าใจทุกทุกที่มันก็คงตกหมดแหละนะครับแต่วันนี้
ค่ะ
หนังแอนิเมชันเขากลับมาแล้วพอกลับมาเนี่ยกลับมาในที่นี่หมายถึงกลับมานี่ รายได้ก็ เขาบอกว่าที่ลงในสื่อก็เทียบเท่าดิสนีย์พิกซ่าเลยนะฮะแค่ใน
อืมค่ะ
ค่ะ
ตลาดตัวเขาเอง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ย มันก็กลายเป็นทำให้อ่าธุรกิจแอนิเมชันเขาบูมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็มี partner อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเราก็จะเริ่มมีการต่อยอดในส่วนนี้เพิ่มขึ้นไปนะครับนี่นี่คือในในตัวแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วนในอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็นอ่าตะวันตกนะครับในช่วงที่อ่าเขาเรียกว่ายังอยู่ในโควิดหรือหลังจากโควิดไม่นานเนี่ยเรามีการติดต่ออยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นตัวเนี้ยก็เดี๋ยวก็คงได้อ่ามีการคุยกันในเรื่องของการทำอ่าในเรื่องของเขาเรียกว่าต่อยอดทางด้าน
ค่ะค่ะ
ไอ พี ของเกมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะต่อยอดอะไรในในตัวฝั่งนี้ได้นะครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าวันนี้บริษัทของเรามีทั้งเขาเรียกว่ามีกลุ่มฐานลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ทั้ง
ค่ะ
ถ้ามองเป็นสองซีกโลกผมว่ามันก็เริ่มจะครบแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราก็จะเริ่มขยายฐานลูกค้าไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะค่ะ
network ให้มันแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นในตัว
อืม
ผมคิดว่าในใน ในสิ้นปีนี้ก็น่าจะได้เห็น
ค่ะ
อ่ะถ้าง่ายๆก็คงเป็น backlog ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอยู่ในนัยยะสำคัญแค่ไหนก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะ
อืม
อื
ครับผมครับครับ
ค่ะ
มค่ะค่ะถามนิดนึงได้ไหมคะพอดีเห็นเรามีการไปจัดตั้งอ่าบริษัทเพื่อทำ
อ่าครับ ครับ
digital content ที่
ครับ
ที่ต่างประเทศแล้วก็มีที่ไทยด้วยใช่ไหมคะมีสองที่
อ่า ครับผมอ๋อขอบคุณครับโอเค อ่า โอเคเท้าความคือ อ่า Yggdrasil นะครับเราเราก็ประกอบธุรกิจทางด้านนี้แหละ Digital Content Visual Effect Animation และเกม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามองภาพว่าต่อไปเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยยังไง ต้องทำธุรกิจกับต่างประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เราก็เลยมองว่า เราควรจะมีบริษัทที่แยกออกมาเพื่อทำธุรกิจกับต่างประเทศโดยตรงเลยนะครับ
อืมค่ะ
อืม
แล้วมันก็สามารถเขาเรียกว่ามันก็สามารถบริหารเขาเรียกว่าต้นทุน
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายภาษีหรือใดๆที่เรามีการเขาเรียกว่าคำนวณแล้วก็มีการวางแผนอย่างดีพอวางแผนอย่างดีแล้วบริษัทนี้
อืม
เริ่มที่จะมีการเราเริ่มมีการลงทุนในตัวของอ่าเขาเรียกว่า ซีรีส์แอนิเมชันซีรีส์นะครับที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นการร่วมมือระหว่างฝั่ง
อืม
บริษัทใหญ่ของเกาหลีแล้วก็บริษัทใหญ่ของจีนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีการเข้าไปร่วมทุนกับโปรเจกต์นี้
อืม
อืม
พอร่วมทุนกับโปรเจกต์นี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้นั่นเลยครับกลับมาที่ช่วงแรกๆที่ผมพูดนะครับ
ค่ะ
ว่าเออเราได้โน้ตฮาวนะเราได้ connection เราได้ network ใหม่ๆทีนี้สิ่งที่มันได้ network ใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยว เราจะได้เห็นภาพกันแล้ว เพราะว่าในประมาณกลางเดือนเนี้ยผมก็จะบินไปฝรั่งเศส แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเปิดตัวที่งานใหญ่ระดับโลกก็คืองาน มิปคอม
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ครับผม แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย อันนี้ในส่วนของภาค ภาคการ์ตูนนะครับ
ค่ะ
มันคงยังไม่ได้หมดเท่านี้หรอกนะครับ
ค่ะ
ก็ อ่า ยังมี อ่า ในส่วนที่เราเตรียมไว้ก็เป็นภาพของการต่อยอดใดๆในตัว อ่า ไอ พี เกมของเราด้วยนะครับ ครับผม
ค่ะ
อืมค่ะค่ะโอเคอ่ะเอ่อทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อกี้ทางผู้บริหารบอกว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้อาจจะต้องมีงานเข้ามาหนุน
อ่า ครับ
backlog ของเราไม่ทราบว่าตอนนี้ตอนนี้ backlog ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ถ้านับปิดไตรสองเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ ก็มี backlog เขาเรียกว่า secure เข้ามา
ค่ะค่ะ
เรื่อยๆแล้ว ผม ผมว่ามันก็จริงๆมันก็มี delay บ้างนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ว่าตอนนี้ก็เห็นภาพแล้วว่าก็มีความสดใสแล้วนะครับ
อืม
ผมก็เลย
ค่ะ
อ่า มีความคิดว่าจริงแล้วถ้า backlog เป็นเราแบ่งเป็นไซส์นะประมาณสัก
ค่ะ
ประมาณไม่เกิน สิบ ล้านก็ไซส์ small นะ
ค่ะ
อ่า สิบ ถึงประมาณ สิบ ถึง ห้าสิบ ก็เป็นไซส์แบบประมาณกลางๆ medium ละกัน
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับ อ่า ห้าสิบ ถึง ร้อย ก็เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะ
L แล้วก็ถ้า ร้อย บวกก็เป็น เอ็กซ์ แอล แล้วกัน ตอนนี้จริงๆแล้ว
ค่ะ
อ่า ถ้ามองภาพจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ backlog ที่เราจะเจอเนี่ยก็ backlog เป็น M L เอ็กซ์ แอล นี่แหละที่เราที่เราน่าจะเริ่มค่อยๆสีเขียวขึ้นมาครับผมครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะโอเค
ฮะ ครับ
อ่ะในในปีหน้าล่ะคะปีหกเจ็ดมองภาพยังไงบ้างตอนนี้กังวลไหมว่าเอ๊ะงานจะเยอะไหมการเติบโตแต่ละอุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า อืม โอเค ในปี หกเจ็ด เนี่ย เนื่องจากพอเราถ้ามองภาพอะจะเห็นว่า backlog เราตุนเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันปี หกเจ็ด เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า อ่า งาน service เนี่ย เราก็จะเห็นภาพแล้วว่านักลงทุนน่าจะเห็นภาพความ secure ของมันแล้วว่าแบบ เอ๊ะ ทำไม ทำไมบางทีอาจจะเห็นตัวเลข backlog มันน้อยใช่ไหมฮะ โดยปกติของเราเนี่ย backlog เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมี recurring income จากธุรกิจ Visual Effects อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Animation ส่วนมากมันเป็นดีลยาว ดีลยาวมันจะกลายเป็น backlog นะครับ ทีนี้พอเรามองภาพว่า เอ๊ะ แล้วถ้าแบบเราตุน backlog เยอะเกินไป แล้วมันจะเขาเรียกว่ามี cap พอทำไหมใช่ไหมครับ
อืม
จริงแล้วในส่วนของเราเนี่ย ตั้งแต่โควิดหรือก่อนโควิดเนี่ยเรามองภาพอยู่แล้วว่า ถ้างานเยอะเราควรจะมี outsource outsource ของเราก็เขาเรียกว่าก็เป็น contact network partner ของเราเนี่ยแหละนะครับก็มาช่วยเราทำงาน
ค่ะค่ะ
ทีเนี้ยเราก็จะสามารถบริหารว่า
อือฮึ
เออ ถ้างานเข้ามาเยอะเราก็สามารถรับได้ นะครับ ในขณะเดียวกันถ้างานน้อยก็มันก็ไม่ได้ติดอะไรมากกับตัวเขาเรียกว่าต้นทุนที่มันมี fixed cost นะครับ เราก็เป็น variable ไป
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วธุรกิจของที่บริษัทมองไว้เนี่ยเราพยายามที่จะหาบริหาร margin ละกัน เพื่อให้มันได้
ค่ะค่ะ
margin ที่ยังเขาเรียกว่าถ้าในตัวของ service เนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันก็เป็นส่วนที่เราคิดว่าน่าจะยังพอบริหารได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ creative เป็นเรื่องของความเชื่อมั่น
ค่ะ
เป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
พื้นฐานความสำเร็จที่เราผ่านมาหลายๆปีนะครับอันนี้มันเป็นการันตีอยู่
อืม
ดังนั้นตรงนี้เราก็จะรักษามันไว้นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นธุรกิจใหม่นะครับ
อืม
ธุรกิจใหม่โดยส่วนมากพอเราพอเราขึ้นไปมันเหมือนกับทำ Product ตัวเองแล้วกันเนอะพอเราทำ Product ตัวเองมันจะกลายเป็น
ค่ะค่ะ
บี ทู ซี บี ทู ซี เนี่ย ก็แน่นอนนะครับว่า Margin มัน vary แหละนะครับเพราะว่าวิธีการกำหนดราคาขายมันมีหลายแบบใช่ไหมฮะแต่ในแต่แต่สิ่งที่เรามองภาพเนี่ยมัน
ค่ะ อืม
vary ก็จริงนะ แต่ amount มันใหญ่ พอ amount มันใหญ่ ผมคิดว่าไอ้ก้อนตรงเนี้ยพอบวกกับสิ่งที่เราเป็น Service Base อยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ใหญ่มากขึ้น นะครับแล้วก็ก็มองว่า
อืม
Service แข็งแรง ก็เริ่มทำ Product ตัวเอง
ค่ะ
เริ่มทำ Product ตัวเอง Product ถ้ามัน Success
ค่ะ
ก็ไปอีกไกลเลยนะครับ แล้วมันก็จะรีกลับมา
อืม
ดังนั้นทุกตัวเนี่ยมันมันสามารถเขาเรียกว่า เป็นจุดต่อยอดของแต่ละตัว แล้วอีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นการร่วมกันทำในระหว่างเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Visual Effect Animation และเกม ร่วมกันทำของใหม่ๆด้วยกันตามที่บริษัทเคยตั้งเป้าหมายไว้ครับผม
อืมค่ะโอเค
ค่ะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก อิกดราซิล มากขึ้นค่ะ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วบริษัทของเราเนี่ยเวลาที่ผมได้รับการเขาเรียกว่าประชุมผู้ถือหุ้น
ค่ะ
หรือมีการสอบถามเข้ามาเนี่ยจริงแล้วนักลงทุนของเราเนี่ยเป็นนักลงทุนที่ อ่าเขาเรียกว่าก็อยากจะให้บริษัทไทยเนี่ยนะครับที่ทำทางด้านนี้ไปปักธงที่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นตรงจุดตรงนี้เนี่ยแหละที่เรามาเป็นจุด เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ เราตั้งมุ่งมั่นและทำมาตั้งใจทำมาตลอดเพื่อให้ได้ไปปักธงอันนี้แหละ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มไปปักธงที่งานฝรั่งเศสและ
อืม
ตัวการ์ตูนที่เราทำไป
ค่ะ
branding ต่างๆ
ค่ะ อืม
ของคนไทยหรือบริษัทไทยเนี่ยมันขึ้นแล้วแล้วมันขึ้นคู่กับบริษัทใหญ่
ค่ะ
ระดับโลกเลย
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งที่ ที่ต้องขอบคุณนักลงทุนที่ให้การสนับสนุนตัวบริษัทมาตลอดครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็อาจารย์แม่ในวันนี้ขอบพระคุณค่
ครับ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ